ได้ไหม
ได้กินได้ลูก
มันจะไม่หมดเลยเดี๋ยวต้องเป็นแครอทเจ้าน้ำนั่นน่ะ น้ำพิมต้องกินหมดก่อนแน่ๆเลยอ่ะ
ยัง
ก็หมดแล้วเนี่ย
จริงหรือเปล่า
จะทำเหมือนจานจาน
<laughs>
เอาต่อได้ไหม
ได้กินได้ลูก
เป็นแครอท
ใช่ค่ะ
ป๊าป๊า มันจะไม่หมดเลยเดี๋ยวต้องเยอะ
ใช
อืม่ ป๊าป๊าจะกินทันน้องพิมพ์ไหมเนี่ย
ไม่ทำแล้ว
อืมเหรอคะ
บีพูดถูก
แม่ไม่เจอน้ำนั่นน่ะ
น้ำอะไรลูก
น้ำพิมกินเอาน้ำของน้ำพิมเองอ่ะ
ได้ค่ะ
นี่เต็มแล้วยัง
เติมแล้วค่ะ
ไม่ทันแล้วมามี
ใช่
มามีเข้าไปหยุดในนี้น่ะ
ไม่เป็นไรค่ะ
กินทันไหมอ่ะ ไม่ทันเหรอ
ทันค่ะ
ไม่ทัน
ทัน
ไม่ทัน
ทัน
พยายามอยู่ลูก แต่มันมีก็เหลือนิดเดียวแล้วนะ
ก็ไปเยอะเยอะ ก็ไปเยอะเยอะเลย
อืม
น้ำพิมต้องกินหมดก่อนแน่ๆเลยอ่ะ
จริงหรือเปล่า ผักน้องพิมพ์หมดหรือยัง
โอ้โห หมดแล้ว
ยัง
ก็หมดแล้วเนี่ย
<laughs>
ไม่กินเอากระดาษเช็ดมือ
อ๋อค่ะเพราะว่าอะไรคะ
เพราะว่ามือเปื้อน
อ๋อเพราะว่ามือเปื้อนค่ะ
ก็เลยไหม
เล็กค่ะแต่ต้องกัดครึ่งหนึ่งค่ะ อืม อืม อื้อหือกินเป็นผู้ใหญ่เลยนะเนี่ย อื้อหือ เหลือสุดท้ายแล้วนะคะ สุดท้ายแปลว่าไม่มีแล้วนะคะ เหลือแต่เชอรี่แล้วนะ อื้อหือ